สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านขายดีเกม Free Fire RoV คุ้มๆถูกๆวันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมร้านนี้เลยร้าน DGAME นะครับบริการขายดีเกมนะครับร้านเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะขายดีนะครับทางเพจยังรับซื้อด้วยนะครับพร้อมจบในราคาสวยๆนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับร้านเขานะครับไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน 100% นะครับผมสามารถทักไปได้เลยสำหรับใครที่อยากจะดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดหรือว่าเล่นกับอุ้มเมอร์สามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook สตรีมทุกวันเวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไปสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมมาทักทายกันนะครับเดี๋ยวรออยู่ที่เฟซเด้อ สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำ challenge นะครับเพราะว่ามีน้องคนนึงเนี่ยท้ามานะครับใต้คอมเมนต์นะครับน้องเขาบอกว่าพี่ครับลองเล่น 1-4 หน่อยครับแบบไม่ใช้ skill นะครับไม่ใช้ skin ปืนไม่ใช้ skill นกไม่ใช้อะไรเลยนะครับทุกคนครับมาดูซิว่าผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงนะครับผมไม่ใช้ skill นะครับไม่ใช้ skin ปืนไม่ใช้ skill นกไม่ใช้ item เสริมนะครับเอาตรงๆนะครับไม่เล่นดีกว่าเลยครับแบบนี้โอ้โหหยอกหยอกท้ามาแบบนี้พี่ก็จัดให้นะครับทุกคนเนี่ยซึ่งตาล่าอะไรของเราไม่มีทั้งสิ้นนะครับทุกคนโอเคโดดไหนแล้วเนี่ยซึ่งเป็น 1-4 rank Diamond 4ด้วยนะครับทุกคนเอ๊ะไม่ใช่ rank Diamond นะครับทุกคนไม่ใช่ Diamond 4พูดผิดโอเค โดดพีคแล้วกันนะครับน่าจะเป็นเมืองช่ำชองของเราที่สุดแล้วนะ ไม่มีนกด้วยครับมันต้องดิ่งเอาครับโอ้โหสองตี้ชิบหายเลยฮะ อันนี้งานหยาบที่แท้ true เลยผมบอกให้โอ้โห ว่าจะไปบ้านเขียวไม่น่าจะได้ไปเลยฮะน่าจะได้ไปโรงเรียนแทน กับโรงพยาบาลเนี่ย แต่ทำไมผมมาอยู่ต้นไม้สักเนี่ยโอ้ชิบหายเลยฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับสัก 2,000 ไลค์นะครับโอเคโอ้โหบ้านโรงพยาบาลก็มี บ้านโรงเรียนมีอีกหรือเปล่าเนี่ยบ้านโรงเรียนไม่น่าจะมีครับทุกคนฮะ อุ้ยด้านหน้ามีคนยิงกันโอ้โหบ้านโรงเรียนก็มี ชิบหายเลยฮะ เริ่มเกมมาผมก็เป็นคนเล่ร่อนอีสปอร์ตเลยฮะมีบางคนบอกว่านะครับนกมันไม่มีผลต่อการดัน solo rank นะครับหรือว่าเป็นการดันทีมนะผมแนะนำเลยครับควรจะต้องมีนกนะครับถ้าไม่มีนกคือจะเป็นแบบผมเนี่ยลงไม่ถึงที่นะครับฟาร์มไม่ถึงจุดหมายนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะเอานกมานะครับทุกคนนะโอเคผมว่าผมน่าจะได้ฟาร์มที่โพชิโนะแล้วแหละทุกคน น่าจะถึงที่หมายอยู่นะครับไม่น่าจะตุยนะตรงนี้นะโอ้โห ได้ของฟาร์มอยู่ครับมีดบางตอฮะ น่าจะไล่ฟันคนได้อยู่ตรงนี้อุ้ยแต่เหรียญเยอะนะเอาจริงนะ วิได้ปืนแล้วฟาร์มาสสวยสวย วิสกามาได้อยู่ได้อยู่วิปืนชาร์จเรา MP40 ครบเครื่องเรื่องต้มยำบอกเลยมาชัวร์ เฮ้ยคนเหลือ40คนแล้วว่ะเฮ้ยรถไวจัดนะทุกคนพูดไม่ท่องแล้วตอนนี้ลนไปหมดแล้วนี่ฮะ รถไวจัดจัดบอกเลยนี่ฮะเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับรู้สึกว่าฟาร์มอืดมากเลยตอนเนี้ย skill carry ไม่มีไงทุกคนวิ่งอย่างช้าผมบอกเลยแลกของกันดีกว่าครับวัยรุ่นนะฮะมีอะไรให้แลกบ้างวะเนี่ย เฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะ อุ้ยวีเดสไอพอก่อนอู้อุ้ยเป็นตี้เลยเอ้าโดนหัวไป1 เม็ดมาดิมาอีกดิมาอีกดิ มาจะชูเพื่อนปะล่ะ เอ้าเดินมาหน้าตรงระวังหัวโยกนะครับหัวโยกนะครับ snap ไปครับตรงนี้เรียบร้อย down ไป2เฮ้ย เขาหัวง่ายอยู่นะทุกคนนะทำไปเล่นไปนะครับตรงนี้ครับ แต่เมื่อกี้มันใครเล่นวีเดสวะซ้ำไปก่อนนะครับตรงนี้หัวแตกไป2มาดิวิ่งชาร์จไปเลยฮะ คนเมื่อกี้ไปไหนเอ่ยหลบหลังต้นไม้หรอเพื่อนหลบหลังต้นไม้หรอ เดี๋ยวเราซ้ำนายเลยนะ โอ้ยซ้ำไม่โดน <laughs> ตายจนได้ครับสวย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  มาแล้ว2คิวแรกโอ้โหเกือบตายทุกคน มาแลกของอยู่ด้านหน้านะฮะคิดว่าจะไม่มีตัวมีเฉยนะตรงนี้ โอเคครับเก็บยาเยอะๆพันยาก็ช้านะครับทุกคนฮะแต่ก็พอเล่นได้อยู่นะ สายฟรีเวสสายเติมนะครับ สายเติมไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า สู้เรานี่แหละ ขิงหน่อยขิงหน่อยช่วงนี้มันต้องขิงหน่อย ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เหรียญก็เยอะดีนะทุกคนนะเดี๋ยวผมต้องหาอีก2เหรียญนะทุกคนเพราะตอนนี้ผมว่า M4 ได้เลเวล2แล้วเนี่ยฮะขาดแค่อีก2เหรียญเท่านั้นอ่ะจะได้เลเวล3นะครับหาโคตรยากอ่ะอุ้ย คนลดเร็วอยู่นะ27คนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ผมว่าผมอาจจะมีสิทธิ์ได้ที่1ว่ะทุกคนเฮ้ยบอลลูนไปเก็บก่อนเนี่ย น่าจะมีไอสวอ เอ๊ะใครขี่รถมาหวัดดีแม่สาวน้อยเอ้าลงรถแล้วเหรอลงรถแล้วเหรอเพื่อนมาดิดาวไปหนึ่ง จะมาเก็บบอลลูนแบบนี้ทำไมเขาไม่ใส่มิชาวะผมสังเกตแล้วผมเล่น 1-4 หลายเกมมากนะแรงใดอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่ใส่มิชากันมากเลยนะแต่ขี่รถมา ห้าวเกิน โหไม่มีบอลเลยเนี่ย ไปซ้ำตัวนี้ก่อนนะครับเผื่อมีเหรียญนะ จะได้ M4 นะครับทุกคนนะ โหไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน <laughs> ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันน่าจะเพิ่งเกิดใหม่นะครับตัวนี้ไอวอลเต็มเลยอ่ะโรงงานอ่ะมีคนบวกกันด้วยนี่ น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ ไปฮะ เหมือนจะเห็นคนอยู่ด้านบนอ่ะ มีศพให้เก็บบ่นี่ <laughs> ขอเก็บศพก็ได้ป่ะเพื่อนเราต้องการเหรียญแค่2เหรียญเท่านั้นอุ้ยมีศพเหลืออยู่อุ้ยเหลือเยอะด้วย ของยังเยอะอยู่ครับ เหมือนเขาจะบวกกันเสร็จแล้วนะเพราะว่าเป็นไอ้วอลแบบล้างไปเลยเนี่ยไม่เจอคนเลยอุ้ยด้านหน้านี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ด้านหน้าตรงรั้วฮะ ไม่น่าจะเห็นเรานะอู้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 ไม่เห็นก็แย่แล้ว <laughs> มาดิเพื่อนมาดิเปิดไปโบโบโบอุ้ยหัว2 เมตรโคตรเวอร์เฮ้ยซ้ำไปเลยครับตรงนี้โบไปหนึ่งดอกเรียบร้อยมาดิ พันยานครับทุกคนเนี่ย น่าจะมีตัวเดียวหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจอุ้ยนี่ไงเพื่อนเขามาด้านหน้าก็มีครับผมดันใส่เลยแล้วกันครับไม่กลัวครับบอกเลยฮะ จุกสะบัดมาหนึ่งดอกปาดไปไม่โดนกระโดดปาดขวามาตรงนี้มาดิ มาดิโอ้โหโคโน่โคโน่โอ้ยสายเติมสายเติมเหรอสายเติมเหรอเจอยูซี่ไปดิอุ้ยไม่ตาย MP5 มาเรียบร้อยไปหนึ่งสวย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  โอเคครับทุกคนฮะ ซ้ำก่อนซ้ำก่อน มีอะไรฟ้าบ้างเนี่ยมีไอวอลบ่นี่ มีไอวอลบ่นี่โอ้ยสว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 ย พันยานครับทุกคนฮะค่อยเก็บไอวอลเดี๋ยวตุยก่อนไปฮะฟาร์มศพเสร็จก็ต้องลุยต่อฮะ วีรบุรุษยอดนักสู้ครับมันมีตัวยิงกันนะตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เพราะว่าเห็นจุดขึ้นนะครับตรงบ้านเขียว น่าจะมีตัวนะครับนั่นไงว่าแล้วมีตัวจริงด้วยมีตัวจริงด้วยมีตัวจริงด้วยมาดิ มาดิ คูลบเหลี่ยมวะ ลากหัวยากอยู่นะครับทุกคนเนี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่เลเวล3เนาะ เพราะถ้าเป็นเลเวล3อ่ะก็อาจจะลากหัวแรงมาดิเพื่อนโผล่มาดิโผล่มาดิโผล่ไม่เข้าหัวไม่เข้าหัว จุกมาก่อนนะมาดิมาดิ snap ยิงไปดิ เอาดาวดาวเฉย เฮ้ยใครยิงวะเอาตัวนี้ยิงเหรอตัวนี้ยิงเหรอเอาดาวเฮ้ยคนละตี้ลาไปก่อนนะลามาหนึ่งดอก น่าจะอยู่ด้านบนนะฮะเอาซ้ำไม่ทัน ไม่เป็นไรฮะ มีแค่ของก็พอแล้วฮะ เราต้องเอาระเบิดไปปาทุกคน เดี๋ยวเจอระเบิดสูตรมองเทงแน่นอนตัวนี้บอกเลย มา ระเบิดเอาน้อยหนาไปกินเฮ้วหนึ่งดอกยังไม่โดน เอาไปอีกลูกหนึ่ง โดนหรือเปล่าไม่โดน ยังมีอีกลูกหนึ่งเอาไปอีกกินให้หมดกินให้หมดตรงนี้เอาไปให้หมด <laughs> เอาลงมาแล้วดีกว่าจ้าเอเพื่อนหวัดดีอุ้ยอุ้ยสองยาวสองยาวลิงลิงลิงโดนหัวไปดิ เกือบตายเฮ้ยมีคนขี่รถมาโอ้โหบิ๊กฟูดด้วย จะมาซ้อนกันหรอพ่อหนุ่มแต่น่าจะคนละตี้นะฮะคนนี้น่าจะขี่ผ่านเฉยๆนะอุ้ยได้มา7 kill หรือเปล่าทุกคน แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเราไม่มี skin เนี่ยเรายิงเข้าหัวยากมากนะทุกคนนะถ้าวางเป้าไม่ดีเนี่ยโอกาสเข้าหัวคือน้อยมากๆนะครับลาคนกันต่อดีกว่าครับทุกคนฮะอุ้ยบิ๊กฟุตเอาจอดแล้วนี่ ตัวเมื่อกี้ใช่ป่ะนี่ จอดตรงไหนวะเอาเดินมาแล้วเอาขี่ต่อขี่ต่อเพื่อนขี่ต่อเหรอมาดิเอาจอดแล้วยังไงเทียนไหนไกลหรือต่อไป อุ้ยจ้าเอเพื่อนมาดิกระโดดป่าไปเลยครับตรงนี้เรียบร้อยมาดิ เอาอะไรดีวะ อุ้มเมื่อเอาหน่อยดีวะ มาคนเดียวด้วยนะครับโคตรตึงนะครับคนนี้นะ อุ้ยระเบิดเยอะมากครับอุ้ยมีตัวด้านหน้าผมสวัสดีแม่สาวน้อยสวัสดีครับเปิดไปตรงนี้อุ้ย2 เม็ดไม่ดาวจูก่อน1 ดอกโอ้โหผมเกือบตายทุกคน เล่นแรงอยู่นะเอาจริงตัวเนี้ย โอ้โหเปิดมาโคตรเจ็บอ่ะ ปืนอะไรวะ MP5 หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะแต่ยิงแรงเหมือนกันนะทุกคนนะ วิศพโอ้โหไอวอลเยอะเหมือนกันอ๋อไม่ใช่ P90 P90 แรงอยู่นะทุกคนทำไปเล่นไปนะครับมาครับเรามีโดนครับเปิดไปเลยครับตรงนี้ครับคนเหลือ13คนเองอ่ะทุกคน ได้มา9 kill นะครับมีโอกาสได้ที่1คือสูงมากๆครับอุ้ยมีตัว อยู่ด้านหน้า บ้านเขียวเนี่ยครับ ยิงไม่ทันว่ะเอาจริง ผมวิ่งชาร์จเลยแล้วกันเนี่ย เหลือ11คนเองอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาที่1ให้ดูนะครับ ดูสิว่าจะไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละเอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วเหรอวิ่งแล้วเหรอมาดิเพื่อนโหเปิดหัวไม่โดนว่ะ มาวัดหัวกันเปล่า อุ้ยเฮ้ยสไนดีว่าสไนหรอสไนหรอสแนปยิงไปครับ เราต้องดันแล้วว่ะทุกคนไอวอลไปก่อนนะครับตรงนี้ฮะ มาดิ ดันเข้าไปฮะใจแม่สาวน้อยผ่านไปตรงนี้เรียบร้อยไปดิ หมดตี้เอาตัวเดียว เพิ่งเกิดใหม่ด้วยนะครับเนี่ยไปเก็บของมาจาก airdrop มาเนี่ยเอาจริง อุ้ยคนเหลือ10คนนะฮะแล้วผมก็สังหารไป10 kill ด้วยโอ้โหอะไรมันจะเปเวอร์ขนาดนั้นครับทุกคนครับคนอยู่ด้านบนอย่างเยอะครับทุกคนเนี่ยเปิดไปเลยครับตรงนี้ฮะมาดิมาดิมาดิ โอ้โหทำไมเป้ามันไม่ค่อยล็อกวะ เป้าไม่ล็อกเลยนะครับทุกคนเนี้ยยิงได้แต่ไม่ล็อกเว้ยเอาไม่เห็นเฮ้ยปิดเลยวอ ต้องเลงขาครับต้องเลงขาครับตรงนี้มา ไม่ดาวขอให้ดาวขอให้ดาวเรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้ซ้ำไม่ได้ว่ะทุกคน ผมอุ้ยด้านหลังมาชิบหายแล้วต้องถอยก่อนละ เฮ้ยปืนอะไรวะ Barrett แน่เลยครับเสียงแบบนี้น่าจะ Barrett ไม่ก็ AW จากศพเมื่อกี้ก็เป็นได้นะทุกคนนะ ชิบหายแล้วว่ะโอ้โหในโดน4ตัวอย่างเยอะ อุ้ยกำลังใส่กันอย่างนี้มันต้องไปแจมละ อย่างนี้มันต้องไปแจมสักหน่อย เวลาลอยของเรามันมาแล้วได้เวลาฮีโร่อุ้ย ใส่กันเสร็จแล้วเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินก่อนเอาระเบิดไปกินก่อน เจอแฟดไปดิ อันนี้นั่งเก็บของเหรอ โอ้โหยิงไม่ทันว่ะทุกคน เมื่อกี้มัวแต่ชักปืนนะ รอเขาโผล่มาแล้วกันครับรอปาดอุ้ยฝั่งนี้ก็มี ผมว่าต้องเคลียร์ตัวด้านในว่ะใจเอ๋เพื่อนมาดิ มาดิ มาดิอุ้ยมีตัวด้านบนอีกเฮ้ยตัวด้านบนก็น่าเข้านะเงี้ย เดี๋ยวผมปาระเบิดก่อน ระเบิดผมมี เอาไปกี่เที่ยว เอาไปอีกลูกนึงเอาไปอีกลูกนึง อุ้ยมีตัวด้านหน้าเฮ้ยระเบิดนี่ว่ะ เดี๋ยวต้องเข้าไปปาดแล้วโอ้ยชิบหายโดนด้วย มาดิเพื่อนอุ้ยจุกก่อนเนี่ยอุ้ยปืนแม็กเก็ตปาดไปตัวไอวอลก่อนโอ้โหไอวอลไม่ติดผมตายเลยทุกคน โอ้จบแล้ว ดับฝันผมจัดเลยว่าเจ้าที่หนึ่งครับโอ้โหจบเลยฮะสำหรับ challenge นี้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะครับกดให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ